Zengi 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 eyle yeşimi rengi.
ถ้าผมเกิดก่อนขุนแผน ทุกคนคงแขวนผมแทนขุนแผนไปแล้ว by เติ้ลบ้านค่าย and เกอร์สายล่าง
Zengi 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 eyle yarsın rengi. Zengi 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 eyle yeşimi rengi. Zengi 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 eyle yarsın rengi.
โอเคครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นรถเชงวัยรุ่นโครงไก่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้เอาเวฟ100แปลง110ออกมาถ่ายคลิปแล้ววันนี้คือ หลังจากที่อัปเดตไปนี่ก็จะเป็นชิวหน้านะครับ เฮ้ยไม่ใช่ชิวหน้าดิ บังลมหน้า ก็ทำเป็นสีแดงแล้วตอนนี้ทำเป็นสีแดงแก้วนะโคตรสุด แล้วก็มาดูที่เบาะกันเลย เบาะก็จะเป็นเบาะทรงกระดานนะครับ นี่เบาะงบ18 บาท เคยทำไปแล้วคลิปนี้ ก็สามารถเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นคอนโซลกลาง แล้วก็ติดเคสโทรศัพท์ เพื่อจับจีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่จับหรอกเพราะว่ารถแม่งยังไม่ได้ทำอะไรเลย ต่อไปก็เป็นนี่เลย ชุดสีท้ายเวฟ110นะครับ ตัวนี้เนี่ย ดำเงาด้วยตัวนี้โคตรสุด แล้วก็เป็นท่อเวฟ110เนี่ยตัว S4 นะครับตัวนี้ ดุมก็จะเป็นใส่เป็นดุมเดิมนะครับตอนนี้แล้วก็ดุมสเตอร์เวฟ110นี่ จัดอะไรมาใหม่หลายชิ้นเลย ก็ไม่ได้จัดหรอกแต่ว่าเก็บมาจากรถคันเก่านะ อะไรเก็บครับคันนี้ ไม่ซื้อใหม่สักชิ้นนะ ประมาณนี้ ทุกคนว่าทรงมันได้ไหมครับทรงนี้ทรงเบาะทรงมันได้ไหมครับทุกคนว่า เฮ้ยกล้องเป็นไรวะ แม่งกล้องเป็นอะไรไม่รู้วะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูที่ อะไรอีกวะที่อัปเดตมาก็จะเป็นนี่ ยึดท่อ110สภาพก็จะเขอะหน่อยนะครับสภาพนี้ ก็พอได้อยู่นะครับ กล้องเป็นอะไรไม่รู้วะทุกคน สงสัยแม่งจะเสียเงินอีกแล้ว ประมาณนี้ อัปเดตเป็นชุดสีเวฟ110นะครับแล้วก็คอนโซลกลาง เวฟ110นี่ ก็สภาพก็จะเขอะๆหน่อยนะครับเก็บมาตัวนี้แล้วก็เป็นเบาะแล้วก็ บังลมหน้า เวฟ110นี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็ทำสีเอาเองนะครับเดี๋ยวให้ดูงานสี ก็พอได้อยู่นะครับ เนี่ยเงาๆเลย แฮนด์บนก็เช่นเคยนะครับ เป็นแฮนด์เวฟ100นี่แฮนด์เดิมเลยนะ แล้วก็ตัดย่น แผงคอนี่ก็เดิมนะครับ พวกนี้ก็ยึดเลยนะครับ ยึดหน้ากากแล้วตัวนี้คือ ไม่ให้มันสั่นว่ะปกติมันสั่นอยู่นะแต่ว่าสั่นไม่แรง คืออยากให้มันนิ่งแล้วก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ให้ดูใกล้ๆนี่ อันนี้ยังไม่ได้เก็บสีเลยนะครับ สีโครงนะยังไม่ได้เก็บเพราะว่ารอใส่ชุดไฟอยู่ไล่ชุดไฟยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ คือท่อก็เป็นท่อเดิมเวฟ110เลยตัวนี้ เอามาใส่ดูทรงเฉยๆนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีท่อใส่เลยครับตอนนี้ เป็นไงทุกคนว่าทรงนี้มันได้ไหม นี่ ได้ไหมครับทุกคนทรงนี้ ผมว่าท้ายมันยังไม่เจิดเท่าไหร่วะ ต้องใส่เป็นไฟท้ายหลังเวฟ110แล้วเปล่าทรงนี้ทุกคน ก็คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าอยากให้ใส่นะ ใครที่อยากให้ใส่เป็นชุดสีเต็มเวฟ110ก็คอมเมนต์มาได้ เผื่อ มีซับ หรือมีเงินเดี๋ยวจัดให้นะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันเลย ฝั่งนี้ก็อัปเดตมาเป็นโซ่เขียวนะครับโซ่เขียวตัวเก่าเลยตัวนี้ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรยังไม่คดยังไม่เบี้ยว ก็นี่ถ่วงน้ำหนักเป็นอลูมิเนียมนะครับแกนดุมย่อตัวนี้แกนบูทดุมย่อคือ ขอบล้อก็จะเป็นขอบล้อบันไซ 1.2 นะครับข้างหลัง นี่ยางก็จะเป็น 50/80 ทรงมันสวยดีป่ะทรงนี้เป็นไงทรงนี้ได้ไหม นี่โคตรเข้าเลยข้างหลังแม่งโคตรสุดอะ นี่ ใครที่อยากให้ผมทำเบาะขายแบบดีๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะขายแค่ ใบละ150พอเฮ้ยกล้องเป็นอีกแล้ว กล้องแม่งเป็นอะไรวะทุกคนใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับมันเพิ่งเป็นคลิปนี้แหละ เซ็นเซอร์กล้องแม่งจะพังอะไรหรือเปล่าวะ ประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาอัปเดตอีกแล้วทุกคน คือจะใส่เป็นชิวหน้าแล้วต่อไปเพราะว่ากล้องแม่งไม่ไหวจริงวะตัวนี้หรือผม กล้องแม่งจะพังหรือเปล่าวะ มันเพิ่งเป็นวะคลิปนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยครับหรือผมจะเสียเงินอีกแล้วตอนนี้ เพิ่งซ่อมกล้องมานะครับตอนนั้นน่าจะ ไม่ถึง2 เดือนเลย แม่งจะได้เสียตังค์อีกแล้วผมว่า ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน คลิปหน้าก็น่าจะใส่เป็นชิวหน้าแล้ว นี่ชิวหน้าใส่เป็นสีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย